สวัสดีค่ะ มา Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองห้าหกห้า กับเกม Plant versus Zombie Hero ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ แล้วเราได้เล่นเป็นซอมบี้ Brain Freeze ค่ะ skill ประจำตัวของ Brain Freeze ก็คือ Dolphinado นะคะ เด้ง random plant ขึ้นมือไป skill ที่ สอง Assist Lane ทำให้ plant ที่อยู่ ground lane damage ลบหนึ่งและลบหนึ่ง skill ที่ สาม Galvanize นะคะทำให้ซอมบี้ หนึ่งตัว damage บวกสองและบวกสองและ skill สุดท้าย Frozen Tundra นะคะ แช่แข็ง plant ทั้งหมดที่อยู่ ground lane ค่ะในหนึ่ง turn ค่ะ โอเค วันนี้เราจะมีตัวนี้ด้วย Zookeeper นะคะ เป็นเพชร เป็นซอมบี้ตระกูลเพชรค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราเล่นไปแล้วใช่ปะแล้วหลังจากนั้นเราเล่นซอมบี้ตระกูลเพชรตามใช่ปะซอมบี้ตระกูลเพชรทั้งหมดจะ damage ขึ้นบวกหนึ่งค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมันจะให้ damage เนี่ยมันจะแจก damage ในวันนี้นะคะเขาบอกว่าทั้งสองฝั่งเลยทั้งซอมบี้แล้วก็ plant นะคะ เมื่อลงเล่นการ์ดปุ๊บเนี่ย ก็จะ damage บวกหนึ่งแล้วก็เลือดบวกหนึ่งนะคะ โอเค ก็แสดงว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแล้วสินะ Citron versus Brain Freeze ค่ะ ความจริงในเกมนี้เขาจะไม่เรียกว่า damage นะเขาจะเรียกว่า strength นะคะ strength แต่ว่าบุ๊กชอบเรียกว่า damage นะ อ่ะ โอเคดี การ์ดดีอ่าวางตัวแรกไปก่อน นี่ไง พอใส่ปุ๊บนะคะ damage ขึ้นบวกหนึ่งเลือดขึ้นบวกหนึ่งโจมตีไป เลือดยี่สิบเท่ากันนะคะ ใครเลือดหมดก่อนแพ้ ต่อไป อันนี้เล่นในน้ำ อันนี้ก็เป็นตระกูลเพชรนะคะ ลืมอธิบายนะคะ ตัวนี้ Cat Lady จะ damage บวกสามในหนึ่ง turn นะคะ เมื่อเราเล่นซอมบี้ตระกูลเพชรหนึ่งตัว ตระกูลเพชรไม่ใช่ตระกูลเพชรตระกูลเพชรหนึ่งตัว ดังนั้นพอเราลงตัวนี้ไปตัวนี้ก็ damage ขึ้นมาบวกสามค่ะ แต่ว่าพอ turn หน้ามันก็จะกลับไป damage บวกหนึ่งเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้นะคะ Ducky Tube Zombie ค่ะ สามารถเล่นในน้ำได้ด้วย ตัวนี้จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งเมื่อมันทำร้าย Plant Hero ได้นะคะ ต่อไปเราเล่นแพะดีกว่า โอเค damage ของตัวนี้ก็จะขึ้นมาอีกสามทุกคน เห็นปะแต่ว่า turn หน้ามันก็กลับมาเหลือหนึ่งนะ ทางนู้นใช้การ์ดปูพื้นค่ะ เอ้า แสดงว่ามันต้องโดน damage รับ damage ไปเต็มๆเลย การ์ดปูพื้นนี้นะคะ ก็คือจะสร้างสอง damage ก่อนการโจมตีค่ะ ใส่ซอมบี้นะ เฉพาะใส่ซอมบี้เท่านั้น โดนเจ็ดนี่ไง แล้วแพ้เราก็ตาย แล้วตัวนี้ก็ยิง แล้วตัวนี้ก็จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็จะกลับมาเป็น damage หนึ่งเลือดห้าเหมือนเดิม ตอนนี้เราเล่นอะไรไม่ได้แล้วค่ะ โอ้โห ตัวนี้นะคะที่มันลงคือ Plantain นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อเล่นบนการปูพื้น ตัวนี้จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งและมี skill Bullseye ด้วยค่ะ เนื่องจากเกมนี้มันบวกหนึ่ง damage กับหนึ่งเลือดมาให้อยู่แล้วใช่ปะแล้วก็พอเล่นปูพื้นมันก็บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งอีกก็กลายเป็น damage ห้าเลือดห้าไม่เป็นไร เราเราจะไม่แคร์มันดีไหม ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนพื้นก่อน เปลี่ยนพื้นก่อน อ่ะโจมตีไปติด meter block ค่ะ สร้าง walnut lane นี้ อือหือ อย่าให้เราโมโห เอาตัวนี้สร้างสาม damage ก่อน โอ้โห จุกๆเลย เราอะโดนไปจุกๆเลย โอ้โห อ่า เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน เออ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ Acid Rain นะคะ สร้างลบหนึ่ง damage แปลงร่างซอมบี้ให้เป็น Random Plant ก็ได้อยู่ ก่อนการโจมตี โอ้โห มาปูพื้นครับ อ่ะ เดี๋ยวเราใช้อันนี้นะคะ damage ลบหนึ่งและลบหนึ่งที่อยู่ในกาวเลนนะคะ ก็คือสามเลนนี้ค่ะ เท่ากับเราโดนแค่สี่ สี่ damage ตัวนี้ตาย โดนสี่ ปั๊บ ยิงไป เรียบร้อย ง่ายจัง ง่ายจังวันนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อย และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองห้าหกห้า ค่ะ เออ มีน้องถามว่าทำไมเพชรเนี่ยหายากจังเลย จะบอกว่าทุกครั้งที่พี่ปุ๊กเล่นเกมใช่ปะส่วนมากเวลาเล่น rank mode ใช่ปะพี่ปุ๊กเข้ามาปุ๊บเนี่ย พี่ปุ๊กจะเลือกตัวที่มันเป็นคูณสิบก่อน ก่อนอื่นอะเข้ามาคูณสิบแล้วชนะให้ได้ครั้งหนึ่งก่อน พอชนะได้ครั้งหนึ่งเราก็จะได้การ์ดคูณสิบนะคะ เก็บสะสมการ์ด แล้วพอหลังจากนั้นพี่ปุ๊กก็จะเลือกตรงนี้ค่ะ นั่งดูเห็นเห็นเห็นตรงนี้ปะข้างบนตรงนี้นะคะ มันจะมี quest นะคะ คือมีทั้ง quest ธรรมดาแล้วก็ hero quest ค่ะ quest ธรรมดาเนี่ยก็จะแจกเพชรอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นสมมติว่า quest นี้นะ เราจะต้องสร้าง ยี่สิบ damage ใส่ฮีโร่โดยที่ใช้ฮีโร่เป็น C Mage ค่ะ ถ้าสมมติว่าเออเรายังไม่มีตัว C Mage ใช่ไหมเราสามารถกด R refresh ตรงนี้ได้ค่ะ refresh ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยน quest ใหม่เลย ซึ่งถ้าเกิด quest ใหม่มาเราก็ยังไม่มีตัวฮีโร่นั้นเราก็ก็รอไปก่อนเดี๋ยวสักพักมันก็จะให้เรา refresh ใหม่ได้นะคะ เนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นอันอันใหม่เป็นแบบว่าสร้าง ยี่สิบ damage โดยใช้ฮีโร่เป็นสปูโดนะคะเออส่วนอันที่สอง Neptuna Power ก็สร้าง ยี่สิบ damage โดยใช้ตัว Neptuna นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีอ่าตัวนี้ก็คือเล่นเกมอะไรก็ได้ แต่ว่าให้ให้ตัวเราอะสร้าง bonus attack แค่นี้เราก็ได้เพชรสิบเพชรแล้วทุกคน แล้วมันจะแบบว่ามันจะเคลียร์ให้มันจะมี quest มาใหม่ๆให้ทุกๆสามชั่วโมงอะค่ะ ส่วน Hero Quest ก็เนี่ยก็เก็บไปนี่ปุ๊กไม่ค่อยใส่ใจ Hero Quest เท่าไหร่เนี่ย เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ยังก็ยังเยอะอยู่ เอาล่ะก็แค่แค่มาตรงนี้นะคะ แล้วก็แบบว่าทำตามที่ทำตาม quest เลยนะคะ เราก็จะได้เพชรมาเก็บมาครองดูดูปุ๊กเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยพันเก้าแล้วนี่ปุ๊กขายไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย โอเคค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย